สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่อง YouTube ของส้มโอทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้มากับรถตู้จัดหนักจัดเต็มนะคะ พร้อมกับตัวโปรโมชั่นนะคะ แบบจัดหนักของทางธอร์ออโต้เลยสำหรับวันนี้นะคะที่ธอร์ออโต้ก็ได้มีการนำรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ เป็นรถตู้นะคะสวยๆโครงสร้างเดิมตัวรถเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ตอนนี้มีเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถตู้นะคะ ตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้รถตู้หน่วยงานนะคะ รับประกันไมล์แท้เดิม รับประกันโครงสร้างเดิม ต้องที่ธอร์ออโต้ค่ะ สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ 080 374 2261 นะคะ เบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างเลย หรือว่าอยากเข้ามาดูรถจริงค่ะ ที่ธอร์ออโต้ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรส้มโอค่ะ มาไม่ถูกสามารถติดต่อส้มโอเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอส่ง location ให้สำหรับวันนี้นะคะอยู่กับ Toyota commuter 3.0 นะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ เป็น Toyota commuter นะคะ หรือที่เรียกกันว่าโม่งใหญ่นะคะ ตัว commuter 3.0 เกียร์ manual นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ปี 2017 นะคะสำหรับ 3 คันด้านหน้านี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่บอกเลยว่าไมล์เริ่มต้นนะคะ 60,000 เท่านั้นค่ะ บอกเลยว่าไมล์แท้ไมล์เดิม และมีไมล์ 70,000 2 คัน ไมล์ 80,000 1 คันนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้ รถสวยคัดเกรดอยู่นะคะ รีบติดต่อเลยสำหรับนะคะ ตอนนี้นะคะที่ธอร์ออโต้เนี่ยจะมีรถตู้นะคะ หลักๆเลยนะคะ เข้ามาอยู่ 4 คัน จะเป็นปี 2017 ทั้ง 4 คันค่ะ เกียร์ manual เครื่อง 3,000 ราคาตั้งขายนะคะ ฟังให้ชัดๆเลยราคาตั้งขายเพียง 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดเลย 759,000 บาทกับรถตู้ไมล์เริ่มต้น 60,000 เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่รีบเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 14,000 ถึง 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รีบเลย ก่อนที่จะไปดูตัวรถนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดที่อัปเดตของส้มโอกันด้วย เดี๋ยวเรามาดูที่คันแรกกันก่อนเลยนะคะ กับ Toyota commuter ปี 2017 นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ คันแรกนี้นะคะ ทะเบียนฮอนคูกขอสันฐานนะคะ เลขอยู่ที่ 1082 นะคะ คันนี้บอกเลยว่านะคะไมล์น้อยมากสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขาย 759,000 บาทนะคะ อย่างตัวกระจกนะคะ Toyota เดิมแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวรถตู้เนี่ยเหมือนเหมือนกันนะคะ คันนี้ไมล์ 65,942 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับตัวรถตู้หน่วยงานปลดชุดนี้นะคะ จะไม่มีในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะคะ เดี๋ยวส้มโอใส่เพิ่มเติมให้สำหรับภายในนะคะ จะเป็นตัวเบาะ4แถวนะคะ แบบนี้เลย เบาะ4แถวทรงเบาะเดิมนะคะ ได้เบาะ4แถวนะคะ แล้วก็เป็นตัวเบาะทรงเดิมเบาะผ้านะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่นะคะ เบาะ4แถวนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 4 คันเข้าใหม่นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ารับประกันเดิมๆนะคะ ตัวกระจกพับเปิดไฟฟ้าได้โฉมหน้า minor change นะคะ ก่อนเปลี่ยนเป็นตัวหน้ายาวหน้าจรวดนั่นเองนะคะสำหรับตัวไฟเนี่ยรับประกันเดิมแท้นะคะทุกโคมแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเดิมๆแบบนี้เลย อย่างปกตินะคะ ลูกค้าเน้นในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ บอกเลยว่ากระจกแท้เดิมนะคะ โครงสร้างแท้เดิม แผ่น scuff plate แท้เดิมนะคะ อยู่ในตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาเปิดในส่วนของตัวแผ่น scuff plate ของคันนี้ให้ดูนะคะไมล์ 65,000 กิโลนะคะสำหรับตัวรถตู้นะคะ หน่วยงานที่ทางธอร์ออโต้เราคัดเข้ามานะคะ บอกเลยว่าเน้นแต่รถสวย เน้นแต่ตัวรถโครงสร้างเดิมให้กับท่านลูกค้านะคะ ได้ รับชมนะคะ และมาในส่วนของตัวการเลือกซื้อกันนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวรถน่าใช้อีกหนึ่งคันนะคะ ที่ลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่ก็กำลังมองหาอยู่หรือว่ากำลังตามหาอยู่นั่นเองนะคะสำหรับตัว Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 3,000 นะคะ และเป็นตัวไมล์น้อยราคาแค่ 759,000 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด มาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะสำหรับตัวนะคะ รถเองนะคะ บอกเลยว่าภายในเดิมจริง ๆนะคะ มาดูในส่วนของตัวแผ่นเพจของรถนะคะ ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ เลขตัวถังตรงนะคะ 100%แบตนะคะยังเป็นของ Toyota เดิมอยู่เลยนะคะ ปกติตัวรถเนี่ยก็จะมีการเข้าศูนย์เช็คประวัติตรงอยู่แล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถสวยนะคะ ราคาดีนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคันนี้นะคะ ไมล์60,000เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนย้ำนะคะ รถยังไม่ติดจองด้วยสำหรับนะคะ ตัวภายในก็จะเป็นตัวเบาะสี่แถวแบบนี้นั่นเองนะคะ เบาะหลังสุดเป็นตัวสี่ที่นั่งนะคะ สามารถเก็บพับเก็บด้านข้างได้นะคะ ตัวรถนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่เคยตกป้ายเหลืองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าสวยเดิม 100%แน่นอนนะคะสำหรับนะคะลูกค้าที่มองหาอยู่นะคะ รถตู้ไมล์น้อย และเป็นรถตู้ราคาดีนะคะ ปี 2017 นะคะ ลูกค้าราคาแค่ 759,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดในตลาดจริงๆนะคะ เดี๋ยวมาดูคันถัดไปเลยสำหรับคันถัดไปนะคะ ราคา 759,000 บาทได้ Toyota Commuter นะคะ 3.0 เกียร์แมนนวลนะคะปี 2017 ทะเบียนฮอนกฮูกถอสันฐาน 1043 คันนี้นะคะ ก็โครงสร้างเดิมเหมือนกันนะคะ รับประกันเลยนะคะ รถสวยคัดเกรดของธอร์ออโต้ สำหรับคันนี้นะคะมาอยู่ที่ 72,000 กิโลค่ะ ลูกค้าภายในเป็นตัวเบาะ4แถวเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามาจากหน่วยงานเดียวกันนะคะสำหรับรถหน่วยงานปลดเนี่ยหลักๆเลยนะคะ รถของเขาก็จะเป็นรถเดิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางเองนะคะ ได้ยางปี 2020 นะคะ เรียบร้อยแล้ว เป็นยางสัปดาห์ที่ 45 นะคะ แล้วก็ตัวดอกยางเนี่ยยังแน่น ๆนะคะ สภาพยางยังเดิมๆอยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตัวรถตู้นะคะ และต้องการนะคะ ในส่วนของตัวข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์นะคะ หรือว่าสนใจการจองรถนะคะ บอกเลยว่าไมล์70,000นะคะ มี 2 คันนะคะ ลูกค้ามาก่อนมีสิทธิ์ก่อนมาก่อนเลือกก่อนนะคะสำหรับคันด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนะคะ Toyota Commuter นะคะ 3.0 เกียร์แมนนวลปี 2017 เช่นกันค่ะ คันนี้นะคะไมล์ 70,000นะคะทะเบียนฮนกฮูกสบฤษี9291นะคะใครที่เน้นตัวเลขนะคะเน้นทะเบียนนะคะบอกเลยว่าคันนี้ทะเบียนสวยนะคะแล้วก็สำหรับตัวรถนะคะก็โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสภาพรถเดิมๆลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะได้ในส่วนของตัวล้อกระทะนะคะรีบติดต่อเลยนะคะตัวรถคัดเกรดตอนนี้มีน้อยนะคะเข้ามาเพียง4คันราคา 759,000 บาทค่ะถ้าลูกค้าได้รถปี 2017 ด้วยนะคะเกียร์ธรรมดานะคะลูกค้าที่มองหาอยู่รีบเลยนะคะด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเดิมๆนะคะและในส่วนของตัวรถนะคะสีบางๆแบบนี้เลยนะคะบางๆนะคะเม็ดอาร์คชัดเจนนะคะสำหรับนะคะอย่างตัวเม็ดอาร์คเองเนี่ยรอบคันนะคะรอบทิศทางนะคะเดิมๆสีไม่มีโป๊ะไม่มีหนานะคะและเครื่อง 3.0 เนี่ยบอกเลยนะคะเครื่องยนต์ใหญ่เครื่องยนต์แน่นนะคะการใช้งานดีลูกค้าที่จะเอารถนะคะไปจดป้ายเหลืองนะคะหรือว่าลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์ป้ายเหลืองทางธอร์ออโต้มีธนาคารรองรับเรียบร้อยแล้วนะคะมาจัดไฟแนนซ์กับทางเราได้เลยนะคะเป็นธนาคารหลักนะคะลูกค้าสำหรับกรณีนะคะการดาวน์หรือไม่ดาวน์เนี่ยขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยและลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจนะคะด้านหลังตรงนู้นนะคะเราก็มีรถตู้อีกนะคะแต่ว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะปี 2017 นะคะปี 2017 ไมล์ 92,000 คันนะคะแล้วก็มีปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะ1คันนะคะไมล์ 90,000 เหมือนกันนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจรถตู้อยู่นะคะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะก็กดติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยวส้มโอมาทำการรีวิวเป็นคันต่อคันให้กับท่านลูกค้านะคะได้รับชมกันไมล์ 60,000 สภาพเป็นยังไงไมล์ 70,000 สภาพเป็นยังไงและไมล์ 80,000 สภาพเป็นยังไงนะคะรอรับชมกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มาอัปเดตให้กับท่านลูกค้าได้รับชมกันนะคะว่าที่ธอร์ออโต้มีรถตู้นะคะเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเป็นรถตู้ไมล์น้อยนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อส้มโอเบอร์ 080-374-2261 ค่ะเบอร์อยู่ในคลิปนี้ด้านล่างนะคะก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตด้วยวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ